ลูกบ้านบ้านเฮานี่มันลุงลังแต่นะ ถ้าเฮาลาออกไปหลวงเหีย แล้วเฮาจะไปทำมาหากินยังหมอ
แม่หลวง
หืม หัน
แม่หลวงเจ้า
มาหันหมอ
แม่หลวง แม่หลวง เจ้าจะมาขอใจไฟไฟบ้านแม่หลวงหน่อยได้ก่อ
ข้ออย่างใดน้องแจม ไวไฟบ้านตัวก็ติดใช่กะ
ก็ตีนั่นนะแต่บัดเดียวเจ้าอ่ะยกเลิกไปแล้วเจ้ารำคาญคนนะกะ
โอ้ ไออย่างยังใดไผ่แฮมหมอ
ก็ผู้ช่วยนั่นเนาะ
หน้ากันหน้าหน้าตัวก็งามนะ
เอ๊ะ
ให้ทายคุณติก่อนให้ก่อน
อุ๊ย
อุ้ยนี่
จะแอบบ่จะแอบบ่
นี่ เออโอ้ยหน้าชัดหลักเบอร์
เอาก็ถ่ายคนนั้นรอดอ่ะโอ๊ย
อ่า
ถ่ายคนเดียวก็ได้อันอ่ะ
เออ แต่งหกก่อน
ส่งมาให้ตัวเนอะ
งาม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 นี่นี่นี่ แต่งหกก่อน
บีบหูบีบงามๆเนอะ
งาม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 
แล้วแท็กมาตัวนะ
เออแท็กแท็ก นี่อ่าเสร็จละเสร็จละอัน เออพี่แจมพี่แจม
อืม
เนี่ยแชร์เน็ตให้กำเหรอเน็ตใกล้หมดอ่ะ จะอัพโหบเนี่ย
แหมละ แล้วตัวยังมาเติมเน็ตพ่องอ่ะ
เติมแล้วแต่มันหมดอ่ะมามามาแชร์กำเร็ว
เอออ่ะอ่ะอ่ะ เปิดเถอะละ
อืม อีกาพี่สาวคนงาม
แล้วเหลืองหูปีตรงงามๆเนอะ
งามกันนี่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 เอ้ย
อ่ะสรุปเผาเอาตามที่ตกลงกันที่ประชุมวันนี้เนาะ โอเค ห้ามเผาตามที่หลวงเปิดประกาศไว้แต่ถ้าเป็นไปได้จะคือดีขนาดเลยคือแบบว่าต้องเผาแบบยาวๆตลอดไปเลยเฮาใจวิธีกำจัดวัชพืชหญ้าต่างๆนี่ใจวิธีอื่นเอาเนาะ ไปแปลงปุ๋ยแปลงอย่างกันแล้วแต่ดีก่อหมู่บ้านเฮาจะได้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจกันโล่งปอดดีก่อ
เจ้าแม่หลวง
ตามนั่นเลยครับแม่หลวง
ป้าก็จะขุดหลุมแป่งปุ๋ยมักนะแม่หลวง
โอ้ดีล่ำดีเหลือป้าดีละช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ ผู้ช่วยเดี๋ยวทำรายงานกับประชุมวันนี้นะแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มเนอะทุกคนจะได้หันเหมือนกันนะคนเปิดมาได้มาเนาะจะได้หันเพราะว่าข้อตกลงเขาออกแล้วและกำเดียวแม่หลวงจะไปประชุมในเวียงก่อนเด้อ โอเคมีใครมีข้อสงสัยอะไรก็
มันมีละเจ้า
แม่หลวงขอตัวกันเนอะป้าลุงสวัสดีจ้าผู้ช่วยอ่าผู้ช่วยไปลืมจัดการเนอะ
มีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับแม่หลวง ครับครับ
น่าจะเอาข่าวดีมาฝากประชุมว่าอย่างกัน ไปละ
เออเนี่ยพี่แจม ขอแชร์เน็ตให้หน่อยเหรอ
ปียังไม่ได้เติมเตื้อ
คอแล้วตัวอย่างหูจักเติมอ่ะ ป้าซอย แกขอป้าแชร์เน็ตแกกำเหรอแกส่งวาระการประชุมวันนี้อ่ะป้า
ได้กะอ่ะอ่ะ แต่ป้าเนี่ยมาจ้างอ่ะบ่เคยจ่ายสักเตื้ออ่ะ
มาไปยังไปยังนี่นี่
แชร์ยังได้น่ะ
เออนี่นี่ป้าถ้าแชร์เน็ตนะนี่เป็นยาจะเอะ นี่เออนี่อ่า เออนี่ได้ละได้ละได้ละ เนอะ โอ้โหป้า เน็ตป้ายมาจ้าแตะจ้าว่าไอ้นี่โอ้บัตันกินอย่างซะอย่างละอีล้ำเหลือก็หา พ่อ พ่อ
อย่างนั้นอ่ะ
ลุงลุงแกขอลุงอ่ะแชร์เน็ตแกกำเหรอ
ได้กะได้กะอ่ะ ลองเนี้ยเหรอ ลุงก็เนี้ยมาจ้างนะลุงบอกได้ใจสักเตือนน่ะไกลใจเลย ลูกบ่าวลุงมันเติมมาให้ละ
เออจะอีกาเน็ตเร็วแรงเต็มสปีดเนี่ยเลิศเลิศเลิศลุง
โอ้ ใจแตะใจว่า เน็ตลุงหมดละก้า
โหพี่แจมถ้าตัวจะจมยังอย่างอ่ะมันจะได้ใจของตัวสักหน่อยแล่มยังลุงก็บอกอ่ะว่าลุงไม่ค่อยได้ใจอ่ะจะเหลือไว้หยังเหลือไว้ก็เสียดายบ่ได้แล้วลุงเนาะ
ใจเตอร์ใจเตอร์มันเป็นหยังลูก ใจงานส่วนรวมล่อ
หันก็ลุงปั่นอ่ะยังว่าอย่างเลยลุงปั่นนี่นะใจดี มันจะขี้จี้อย่างตัว ลุงปาน ลุงปาน อันแกขอแชร์เน็ตในไกลกำร้อนเน็ตไกลโมด้า
เอ้ยไกลูกบ่าวลุงมันมาเติมเมื่อละ มันบอกว่าเติมไปลุงก็ไม่ได้ใจอ่ะ
โห นี่ยังมาได้ใจอ่ะ
ก็ไลน์น่ะลุงเล่นมาจ้าง มันส่งอะไรอย่างลุงก็ส่งมาได้ลุงก็เลยให้ยกเลิกเหียเสี่ยงสตางค์มาได้ไก
เอา อ๋อ อัน เดี๋ยวไปขอพี่แจมก็ได้ไปแล้วครับลุง
เออเออ ขอแจมดูเนาะ
พี่แจมขอแชร์เน็ตในกำเหรอเน็ตใกล้โมด้า
เห็นไหมล่ะ
โอ้โนโนโนกำเดียวบ่ได้โน
มือถือปีมีท่านอะเนี่ยคนเดียวโต๊ะ เน็ตพี่ใกล้จะหมดละก้า
โอ้ยบ่หมดตัวหรอก อืมทำนี้ตึ๊ด เออ เออนี่ อืมเออ โห ยังหมุนจนจนนี่นี่ โอ้พี่แจม เน็ตโมด้า ขอรหัส ไวไฟ ได้เหรอ
ก็เบอร์มือถือปีนั่นน่ะ
เบอร์มือถือเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวกัน เอืม เออ เออ เออเอออีกอะ เอ้ย เร็วแรงเลิศใหญ่ใหญ่ใหญ่ พี่แจม พี่แจมเปลี่ยนรหัส Wi-Fi กะ
อืมพี่ไม่ได้เปลี่ยนเหรอ
โห ไม่ได้เปลี่ยนถ้าไม่ได้เปลี่ยนอ่ะยังไกลใจบ่ได้อ่ะ
เอา จะไปใจได้อย่างไรอ่ะพี่ยกเลิกไปแล้วพี่ไม่ค่อยได้ใจหรอ
พี่แจมพี่แจมไม่ค่อยได้ใจอ่ะแต่ไกลได้ใจอ่ะ
ก็ตัวใจตัวก็ยังมาติดตั้งคนเดียวอ่ะ
โหพี่แจมมาพี่แจมก็หูหรอว่าไกลบ่ค่อยมีสตางค์อ่ะ
มันมีสตางค์ โอ
อืม้
แล้วซื้อไปอย่างน่ะไอโฟนนะฮะเครื่องละเป็นสี่ห้าหมื่นคุณก่อน
โหพี่ ก็ของมาจำเป็นแล้วเนี่ยโอ้
โทรศัพท์ซื้อแปลงอยู่ในแบตเตี้ยแต่มันมีสตางค์เติมเน็ตกะฮะ
โอ้เออไปอู้นั่งนะ แชร์เขาเดี๋ยวก็ได้อะ
นั่นน่ะแม่หลวงเจ้าก็เลยยกเลิกให้เสี่ยงเหี่ยหมดฮะนะมันต้องได้ใจสักอย่างอะ ก็อันเนี้ยมันจำเป็นแต่แต่นะคนจะให้ลงทะเบียนเฮียนเจ้าก็แค่อยากเฮียนวิชาชีพเพิ่มเติมก็จำเป็นนะมารบกวนแม่หลวงเนี่ย
อันตุกใจตามสบายเต้าแชมเหยอันนี้มันจำเป็นหรอ
ขอบคุณแม่หลวงจะนักเนอะ เจ้าก็บ่ใจใครมารบกวนแม่หลวงมาหรอก
ผู้ช่วยนี่มันก็ดักแกเหมือนกันตา
โอ้ย มันจะแค่เจ้านะแม่หลวงปุ่นมาเดียวว่ะไปบ้านป้าซอยปุ่นให้จะไปขอแชร์ Wi-Fi ลูกป้าซอยปุ่นนะ
โอ้ แล้วมันจะซื้อมาหาตายอย่างโทรศัพท์ ไอโฟน มันอะ มันอย่าบยอมซื้อโทรศัพท์เครื่องถูกขั้นน้อยแล้วสตังค์ไปเติมเน็ตมันใจก็เป็นที่งืดแต่ว่า
นั่นแหละแม่หลวงบอกบอกมาสักกำเหรอ
ลำให้ลำเหลือผู้ช่วยนี่นะเดี๋ยวจะบอกบอกมันสักกำเหรอ ไปไล่ขอแชร์เน็ตบนหัวบ้านหัวเมืองเนี่ย
โอ้ยแม่หลวงวิวดีวิวงามขนาดเลยไม่หลวงหรอกไทยโฮมกันเราไทยโฮมกันเออเอาวิวนี่วิวหลังนี่วิวนั้นเดี๋ยวเป็นตากก่อนเก๋ๆ ไทยโฮมไทยโฮมไทยโฮม
ไปไปลงไปอยู่ในน้ำอะไรเธอได้วิวงามอ่ะ
โอ้ยอยู่ตั้นเนี่ยกาอันนี้เอางามๆเนอะ
เอานะเอาเนี่ยนะเอาสักแสนหกอ่ะ
งามเลยอ่ะไหนๆครับพอแล้วพอแล้ว
เอาไว้
หุย งามอ่ะอุ้ยลงดีกว่าเออเออเนี้ยพี่แจมแชร์เน็ตในกรรมเราไปลงหูบอ่ะ
อืม
เอออ่ะ เสาคนเดียวมีในกระเป๋าเนี่ย
ขอบคุณนะเจ้าพี่สาว เฮ้พี่แจม
หืม
ตอนลืมมาโทรศัพท์มากะ
บ่ลืมเหรอก็มีในห้างแหละกะ
ไหนอ่ะ หันการนี่อันเดียว
อืมก็เนี่ยกะโทรศัพท์ใหม่ปีปีกะหาเปลี่ยนใหม่นี่
ข้อพี่แจมล่ำจะแชร์เน็ตจะได้ล่ะ
ก็แชร์มาได้นะกะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาของป้านี่บอ
อันของลุงนี่อ่ะ
โห เออ แม่หลวง
อย่าคิด นี่ แม่หลวงกับเปลี่ยนเครื่องใหม่เหมือนกัน กำนี่จะไปขอยืมเน็ตไผ่แหมแบบมีไผ่เขายืมสักคนแล้ว
โอ้อย่ามาย่าแต่ย่าว่านะ
เอา ก็เปิ้นน่ะซื้ออินเทอร์เน็ตมาเนาะเปิ้นก็หวังใจใครจะไปซื้อมันคือตัวยืมใจ เปิ้นก็เปลี่ยนเป็นรุ่นธรรมดารุ่นกดโทรเข้าโทรออกก็พอกะจะไปเสี่ยงหาตังฟรีให้คนอื่นใจอย่างเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้วแม่หลวงลุงต้องไปจ่ายแล้วอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตน่ะ
ป้าสำหายกะ จ้างดู
โอ้ อันน่าแม่หลวงอ่ะ
ก็ตัวจะซื้อมาอย่างโทรศัพท์เครื่องสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย ซื้อมาแล้วก็บ่เหลือถ้าตังค์ไว้เติมเน็ต มันจะมีประโยชน์หยังหืมเหมาไอโฟนไปจุ่มน้ำไปไปไปจุ่มน้ำกูตีห้วยตีเท่าเนี่ยเนี่ยตีห้วยตีหนองขนาดไป
โอ้มาเอา
สอบล้ำ
จะลงหูปจะใดเนี่ย
เอาก็เนี่ยป้า อะไรแชร์อะไรเต็มที่
อะไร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 
เนี่ย จะเอาเน็ตได้ไหนโทษหูปอ่ะ